ต้นทุน สี่ ประเภทนี้ค่ะ ถ้าคุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีคือมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อันแรกนะคะ คือต้นทุนเวลาค่ะ เราต่างมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นจงเลือกที่จะลงทุนกับเวลา แล้วก็ใช้เวลาให้น้อยลง ใช้เวลาไปกับอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายกิจกรรมที่มันไม่ก่อประโยชน์ ไอ้พวกนี้คือการใช้เวลาใช้ให้มันน้อยลง แต่ลงทุนเวลาให้มากขึ้น หมายถึงเอาเวลาของคุณเนี่ยค่ะ มาลงทุนกับตัวเอง มาลงทุนกับความรู้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ คือต้นทุนแรงกายค่ะ เราต่างมีแรงกายที่สามารถที่จะลุกขึ้นไปทำนู่นทำนี่นึกออกไหมดังนั้นแรงกายของคุณเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญในการไปผลิตเงินในการสร้างเงินนะคะ และข้อที่สามค่ะ คือต้นทุนประสบการณ์ค่ะ ทุกคนต่างมีประสบการณ์การทำงาน หรือเคยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเคยเป็นแอร์โฮสเตสเคยทำนู่นนี่นั่นมา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หาทางเรียนรู้และเป็น springboard ในการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของคุณให้ได้มากที่สุดค่ะ และข้อที่สี่สำคัญที่สุดดอกจันไว้เลยนะคะ คือต้นทุนใจค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ใจคุณกระจอก คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบกระจอกกระจอก แต่เมื่อใดก็ตามที่ใจคุณใหญ่กว่าปัญหาใจคุณแบบเฮ้ยพร้อมลุยใจคุณแบบพร้อมที่จะพาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งความรวยความประสบความสำเร็จไอ้ต้นทุนเหล่านี้แหละค่ะ มันจะสร้างตัวให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ใครฟังจบคลิปนี้พิมพ์บอกคุณเนยหน่อยได้ไหมคะว่าฉันคือเศรษฐีคนแรกของวงตระกูลฉัน